สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel Review คลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการเลเซอร์นะคะขนรักแร้นะคะ ซึ่งรถเคยไปทำมาที่ เป็นสถานเสริมความงามแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งรถเนี่ยไปทำมาหลายเดือนแล้วนะคะ เป็นครึ่งปีแล้วแต่ไม่มีเวลาตัดคลิปค่ะ วันนี้นะคะก็ได้โอกาสดีที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง จะเป็นการเลเซอร์แบบ IPL นะคะ ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนก็เข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆเนาะที่เขาจะให้เรานอนเตียงนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาเตรียมก็มีน้ำแข็งนะคะ น้ำแล้วก็เป็นผงนะคะ น่าจะเอาไว้ เหมือนกับว่าพอก รักแร้เรานะ แล้วก็ผ้าชุบน้ำเอาไว้เช็ดนะ แล้วก็นี่ก็คือเครื่องเลเซอร์ beurer ipl นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน ขอดูหน้าตาของเจ้าเครื่อง beurer ipl หน่อยซิ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นเนาะ มาเริ่มต้นกันด้วยการ cleansing รักแร้ก่อนนะคะ ก็ รักแร้รถนะคะ ขนจะยาวแล้วเนาะ แล้วเขาก็จะทำความสะอาดด้วย cleansing ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการโกนขนนะคะ แล้วเขาก็จะนำน้ำแข็งนะคะ มาประคบนะ น่าจะกันเราเจ็บแล้วก็ เพื่อไม่ให้ผิวของเรานั้นเกิดการเบิร์นด้วยนะคะ ก็จะ เหมือนกับทำให้ผิวเราชาหรือเปล่านะคะ ก็ประคบน้ำแข็งเสร็จเขาก็จะใช้ผ้าเช็ดชุบ เหมือนกับว่ามันจะเปียกๆหน่อยเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการเลเซอร์นะคะ เขาก็จะปรับค่าเลเซอร์ตรงนี้รถไม่แน่ใจว่าเขาปรับระดับถึงเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็จะเลเซอร์ไปเรื่อยๆนะคะ เรานะคะก็จะปิดตาเนาะ แต่ตอนนี้รถก็ขอถ่ายคลิปได้อยู่นะ ก็สามารถถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูได้อยู่นี่ ก็จะรู้สึกนะคะว่ามันเจ็บเหมือนมดกัดเลยนะ แต่ไม่เจ็บมากนะคะทุกคน เขาจะทำไม่ถึงประมาณสัก2นาทีนะทุกคน ประมาณนี้นะ ก็เร็วอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะทำความสะอาดเช็ดๆ จากนั้นก็จะเป็นการมาร์กรักแร้ขาวนะคะทุกคน เขาจะนำแป้งผงนะคะ ไม่รู้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ ก็นำมา ผสมน้ำเนาะ แล้วก็พอกไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เขาก็จะเช็ดออกนะคะ แอบถามส่วนผสมนะคะ เขาก็บอกไม่รู้แล้วก็ไม่มีขายด้วยนะคะ เป็นสูตรลับของที่นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนต่างๆในการเลเซอร์รักแร้แบบ IPL นะคะก็ตอนนั้นจะเห็นว่ารักแร้นะคะดำมากๆนะคะก็ไปเลเซอร์เพื่อที่จะกำจัดขนด้วยแล้วก็ทำให้รักแร้ขาวขึ้นนะคะก็หลังจากจบคอร์สทั้ง5ไปนะคะรถทำ5ครั้งเนาะมันก็ไม่ได้ขาวขึ้นแล้วก็ขนก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะคะ รถก็เลยไปทำที่คลินิกอื่นจะเป็นแบบ เครื่องแยกนะคะซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดขนได้ถึงรากที่ลึกกว่านะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Rose Travel Review นะคะก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้รถด้วยขอบคุณค่ะ